นี้น้องมดเอาภาพบรรยากาศเขาดาวเมื่อคืนมาฝากพี่ๆกันค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีแรกเลยนะคะ ที่อบจราชบุรีจัดเขาดาวฟรีคอนเสิร์ตค่ะ เข้ามาในงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องมดจะพาไปหาอะไรกินกันหน่อยค่ะซุ้มอาหารนะคะเขาก็ยกโอปอยมาไว้ที่นี่เลย
ค่ะ
จะบอกว่าอาหารที่ตลาดนัดโอปอยนะคะ
จะ
อร่อยค่ะ แล้วก็ราคาถูกมาก น้องมดว่าพี่ๆท่านไหนที่มาเที่ยวสวนผึ้งนะคะ
มาก
ก็เคยมาตลาดโอปอยแน่นอนที่จัดเขาดาวนี้นะคะ
และ
ที่อ่างเก็บน้ำชัดป้าไหวค่ะ เขายกตลาดโอปอยมาไว้ที่นี่เลยนะคะ ส่วนน้องมดนะคะมาถึงงานนะคะ ก็หาอะไรกินก่อนเลยค่ะ อันนี้แค่ออเดิร์ฟลองท้องไปก่อนนะคะ เจอพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เยอะมากน่ารักขอบคุณมากๆเลยนะคะ และเขาดาววันนี้นะคะ ผู้คนก็มากันเยอะมากๆซีน้องมดนะคะ
เอฟ
ไม่ได้อยู่แค่สวนผึ้งค่ะ พี่ๆมาจากต่างจังหวัดกันเยอะเลยไม่รู้จะดีใจยังไงแล้วค่ะ
ไม่
เดินไปทางไหนก็เจอแต่ เอฟ ซีปีนี้นะคะ
และ
ก็ได้มาคอนเสิร์ตพี่ฟิโลฟิโลสองคอนเสิร์ตแล้วค่ะในสวนผึ้งเพลงพี่เขามากเลยค่ะ
ชอบ
เพราะทุกเพลงเลยค่ะ และวันนี้นะคะน้องมดก็ได้เขาดาวที่บ้านนะคะ ก็เขาดาวกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเยอะเลย ตอนนี้อาหารที่กินก่อนหน้านี้นะคะ
เลย
เริ่มย่อยแล้วค่ะ แวะมาหาอะไรกินกันอีกแล้วน้องๆน่ารักมากเลยค่ะ
น้อง
แวะมาถ่ายรูปกันซีน้องมดนะคะ
เอฟ
มีตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลยค่ะ น่ารักกันทุกคนเลยใจมากเลยนะคะ
ดี
ปีนี้ก็ได้เขาดาวกับพี่ๆน้องๆขอบคุณอบจราชบุรีนะคะ
ต้อง
ที่จัดงานนี้ขึ้นมา น้องมดจะบอกว่างานนี้นะคะ
มา
ให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ ทั้งอาหารการกินดนตรีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่จัดนะคะอำนวยสุดๆเลยค่ะ
ไม่
ตอนนี้ระหว่างรอซื้อของนะคะ
ค่ะ
ก็มีน้องๆพี่ๆ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปน่ารักกันจริง ๆ เลยค่ะ ปีนี้พี่ๆเขาดาวที่ไหนกันบ้างคะ
ค่ะ
ลองเม้นมาบอกน้องมดหน่อยนะคะ และสำหรับปีหน้านะคะ
และ
ถ้าใครอยากจะมาเขาดาวที่สวนผึ้งนะคะ มาได้เลยค่ะ อันนี้น้องมดเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ
ค่ะ
ว่าคลึกครื้นแค่ไหนมีร้านค้าขายของเต็มไปหมดเลยค่ะทั้งเครื่องจักสานแล้วก็เสื้อผ้ากะเหรี่ยงและนี่นะคะ
ค่ะ อย่าง
เจอคุณหมอด้วยค่ะน่ารักมากๆไปทางไหนนะคะ
เดิน
ก็เจอแต่ เอฟ ซี ทำไม เอฟ ซี น้องมดสวยกันจังเลยขอบคุณนะคะที่จำกันได้แวะมาขอถ่ายรูปกันเยอะเลยค่ะ
ขอบคุณ
งานนะคะมีตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สามสิบ สามสิบเอ็ด
ค่ะ
ดนตรีก็มีทั้งหมดสองคืนเลยค่ะ และอันนี้ที่นำเสนอเลยนะคะข้าวเหนียวหมูค่ะร้านนี้อร่อยมากๆ
ค่ะ
แม่ค้าก็น่ารักไม่เบาเหมือนกันค่ะตลอดทั้งแนวนะคะ
ค่ะ
เจอน้องๆ เอฟ ซี เต็มไปหมดตอนนี้นะคะก็ได้ของกินมาเต็มไม้เต็มมือเลยหันซ้ายหันขวานะคะ
และ ค่ะ
ก็เจอแต่ เอฟ ซี น่ารักกันมากๆนี้พี่จาก็ขึ้นร้องเพลงแล้วสนุกสุดๆเลยคนลุกขึ้นเต้นกันหมดเลยนะคะ
ตอน ทุก
และงานนี้นะคะจัดได้เป็นระเบียบมากๆค่ะไม่มีการทะเลาะวิวาทเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะแต่ละคนนะคะที่มาร่วมเขาดาวน่ารักกันจริง ปีนี้ก็เป็นปีแรกเลยค่ะ
จริง
แต่ผู้คนนะคะมาร่วมเขาดาวกันเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ชาวสวนผึ้งลาดลีนะคะ
ค่ะ
มาจากต่างจังหวัดก็เยอะค่ะ ก่อนจะเที่ยงคืนนะคะน้องมดก็แวะมาเข้าห้องน้ำค่ะ
ค่ะ
ระหว่างทางก็เจอพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เยอะเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็นับถอยหลังกันแล้วค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ก็เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ Happy New Year พี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับปีนี้นะคะ
ค่ะ คะ คะ
ใครที่กำลังจะทำอะไรนะคะ ก็ลงมือทำเลยค่ะตั้งใจมุ่งมั่นขอให้ประสบความสำเร็จชาร์จพลังกันให้เต็มที่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยกลับไปลุยงานกัน และพี่ๆท่านไหนนะคะ
ค่ะ
ที่เดินทางกลับไปทำงานนะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นกันใหม่
มีแต่
สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโลกใจดีกับเรามากๆ
ขอบคุณ
แล้วก็น้องมดจะบอกว่ารักพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ